สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลิกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยูสกัดจากหญ้ารีแพรและว่านชักมดลูก เข้มข้นกลิ่นหอมถูกใจ
กลับมาพูดคุยกันต่อในแวดวงธุรกิจขายตรงนะครับ เมื่อสักครู่เราพูดถึงยูฟันกันอยู่นะครับในเรื่องของระบบสกุลเงินดิจิทัลผ่านระบบแบบบิตคอยน์นะครับซึ่งแน่นอนว่าทางด้านของสคบนั้นก็ยังไม่ออกมาฟันธงครับคุณสิริพร
อืม อืม ค่ะ อืม
ว่าอย่างไร แต่ว่าก็ยังไม่มีการเพิกถอนใบอนุญาตนะครับ
ถูกต้อง
แต่ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าธปท.นั้นเขาก็ออกมาระบุว่าอย่างนี้ครับว่าข้อมูลที่เกี่ยวกับบิตคอยน์และก็หน่วยข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆครับที่ลักษณะใกล้เคียงกันให้ประชาชนทั่วไปศึกษาแล้วก็ระมัดระวังนะครับเนื่องจากสกุลเงินดิจิตอลบิตคอยน์ไม่ถือว่าเป็นเงินชำระหนี้ตามกฎหมายไม่ได้แล้วก็จะมีมูลค่าผันแปรอย่างรวดเร็วครับมีความเสี่ยงที่ผู้ใช้จะไม่ได้รับการคุ้มครองเนื่องจากไม่ได้เป็นสื่อชำระเงินตามกฎหมายครับ
อืมนะคะก็แบงก์ชาติเขาระบุมา
เขาว่ากันอย่างนี้ ครับ
มีข้อมูลจากพันทิปที่มีคนโพสต์ด้วยคุณ
ใช่ครับ
น่าสนใจมากเลยซึ่งก็
ซึ่งทางด้านของพันทิปครับคุณสิริพรเขาได้มีการวิเคราะห์การลงทุนของ
ค่ะ ค่ะ
UFund นะครับผ่านทางเว็บไซต์พันทิป .com นะครับเขาบอกว่าความเป็นไปได้ในระบบเครือข่ายนะครับเขาบอกว่า
ค่ะ
UFund หรือว่า U-Token นะครับที่ประชาชนทั่วไปรู้จักกันนี่นะฮะจากที่มีการศึกษาดูแล้วบริษัทก็จะมีรายได้มาจากนี่ครับคือ1เลยคือเงินจากการที่สมาชิกเข้ามาใหม่ครับจะได้ตามจำนวนที่ซื้อหน่วย2ก็คือเงินจากการที่เราเอาสินค้ามาขายโดยเฉพาะสินค้าของตัวเองครับมักจะหักไป 10% จากราคาขายกำไรเจ้าของก็จะได้เห็นเลย3ก็คือเงินจากการซื้อสินค้าของบริษัทต่างๆที่เข้าร่วมครับเพราะว่าจะต้องหักเปอร์เซ็นต์แบบที่หักจากสมาชิกเอาสินค้าตัวเองไปขายส่วนมูลค่าที่สูงขึ้นน่าจะเอามาจากการที่หน่วยลงทุนเท่าเดิมแต่ว่าคนที่เข้าร่วมเอาเงินเข้ามาร่วมมากขึ้นซึ่งเมื่อจำนวนเงินมากขึ้นครับแต่ละหน่วยเท่าเดิมยังไงมูลค่าต่อหน่วยมันก็จะขึ้นอยู่กับสมมุติเลยแล้วกันครับว่าอย่างเช่นมีอยู่100ล้านยูนิตนะครับตอนแรกก็จะมีเงินอยู่คิดเป็น100ล้านบาทมันก็จะได้ว่า1ยูนิตซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ1บาทครับเมื่อมีคนซื้อหน่วยไปในราคาที่เพิ่มขึ้นหรือว่าราคาเท่าเดิมเช่นซื้อที่ 30,000 หน่วยนะครับแต่ว่าหน่วยลงทุนจะมีเท่าเดิมก็คืออยู่ที่100
อือฮึ
ล้านยูนิตแต่เงินก็จะเพิ่มขึ้นมาที่100ล้านกับ
อือฮึ
30,000 บาทนะครับ
อืม
นี่ฮะก็จะเป็นข้อมูล
เหมือนกับว่าเป็นเปอร์เซ็นต์10%ที่เขาตีกิน
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งก็ตรงนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ มีบางหน่วยงานที่ไปร้องเรียนกระทรวงยุติธรรม
ครับ
ถามว่าถูกต้องหรือไม่ ดิฉันก็เคยมีประสบการณ์ในส่วนของมันนี่เกมหลายหลายค่ายที่เข้าไปร่วมก็เรียกว่าไปร่วมพาคนไปร้องเรียนพาคนไปทำอะไรต่างๆ ก็ต้องบอกนะคะว่าผิดค่ะ ถ้าคุณอยากร้องเรียนจริงๆ ก็คือหนึ่งต้องมีผู้เสียหาย
ครับ
แล้วก็ไปที่กองปราบหรือว่า DSI ได้ถ้ามูลค่าสูง หรือไม่ก็ คุณต้องไปร้องเรียนที่สคบกระทรวงยุติธรรมเป็นแค่หน่วยงานหนึ่ง
อืม
ในสังกัดของ DSI เท่านั้น
ครับคือยังไงก็ต้องไปที่กองปราบนะ
นะคะเพราะงั้น ต้องไปที่จุดที่กองปราบนี้จริงๆไม่ใช่หน่วยงานโดยตรงนะแต่เนื่องจากว่าท่านประสบโชคพ้องมูลเนี่ยมี
ครับ
เป็นเขาเรียกเป็นตำรวจ ธงฉินที่ได้รับฉายาแล้วก็ปราบทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า
อืม
ไม่เคยรับเงินใครเพราะงั้นนักข่าวทุกสำนักก็จะโฟกัสไปที่
ครับ กองปราบอืม
ท่านคนเดียว นะคะก็นี่คือชื่อเสียงที่ท่านประสบโชคพร้อมมูลก็เป็นคนที่นะรักษาชื่อเสียงตัวเองก็ได้ไปแต่ว่ามาดูในส่วนที่
อืม
ปั่นเงินก็เราคุยไปแล้วว่าโดยเฉพาะใช้สินค้าตัวเดียวแล้วก็มาตั้งตุ๊กตาว่ารักษาได้สารพัดโรคใครจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้แฟรนไชส์
ครับ ครับ อืม
50,000 30,000 120,000 300,000 นี่คือปั่นเงินแน่นอนถ้าใช้สินค้าตัวเดียวนะคะ
ครับ ครับ
แต่ล่าสุดของยูฟันคุณ เขาได้เปิดเป็นมหกรรมสินค้ายูฟันขึ้นมาแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
ก็คือมีสินค้าชนิดต่างๆเยอะแยะมากมายเลย
ออกมาวางจำหน่ายแล้ว
ใช่ก็เป็นการปรับแผนที่ด่วนที่สุด
ครับ
ก็คือกลายเป็นว่าเอาสินค้าจากจีนมาวางแล้วก็เป็นเหมือนกับว่า เอ็กโปยูฟัน
อืมอย่างนี้มีการปั่นการตลาดไหมครับถ้าพูดถึงเรื่องของโปรโมชั่นอะไรเงี้ยฮะ
ถ้าเกิดว่าเขามีสิ นค้าแล้วก็เอามาเข้าระบบแผนการตลาดขายตรงแล้วก็มาทำเป็นโปรโมชั่นสามารถปั่นกระแสได้หรือเปล่าไม่ผิดกฎหมายนะคุณทำได้
ครับ อืม สามารถทำได้ด้วย
ถูกกฎหมายด้วยเพราะว่าเขามีสินค้าอย่างที่บอกไงคำว่าเอาสินค้ามาปั่น
ครับ
เอาสินค้ามาปั่นก็คือมีสินค้าตัวหนึ่งเด่นแล้วก็สร้างแบรนด์ด้วยปั้นแบรนด์ด้วยการสร้างแบรนด์ด้วยดารา
อืม
แล้วก็เอาสินค้าตัวนี้มาจัดโปรโมชั่นโหมลงไป จ่ายเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ก็คืออยู่ภายใต้กฎหมาย
ครับ
เพราะงั้นทุกค่ายถามบอกว่าเอ๊ะปั่นกระแสนี่ปั่นเงินนี่ถามว่าใช้ศัพท์คำว่าปั่นเงินได้หรือเปล่าปั่นกระแสดีกว่า
อืม
ก็คือก็มีกระแสตรงนั้นหรือว่าปั่นแผนการตลาดถูกต้องตามกฎหมายไหมใต้อยู่ภายใต้โปรโมชั่นก็ถูกต้องเป็นแผนเรียกแขก
สามารถทำได้ ครับก็เป็นกลยุทธ์ของแต่ละบริษัทนะครับที่สามารถทำได้
ใช่ ยักษ์ใหญ่บอกว่าผิดกฎหมายเนี่ยเป็นการเล่นมันนี่เกมปั่นเงินถามว่าบริษัทคุณเคยทำมาไหมคุณก็เคยทำ
ฮะ ก็ต้องเคยทำเหมือนกัน
ใช่อย่าง 20,000 20,000 อดีตมีค่ายหนึ่งที่แบบโด่งดังมาก หามา4คนคนละ 20,000 ทั้งหมด
ครับ
80,000 ให้หามาให้ได้รับเงินปันผลทันที
อืม
นี่คือยักษ์หนึ่งอันดับ top five ของเมืองไทยด้วยนะแต่ก็ไม่ขอเอ่ยชื่อเพราะงั้นค่ายเล็กๆที่มาทำใช้แผนการตลาดอย่างแบรนดี้ซ้ายขวาคุณ500ดิฉัน500แต่บริษัทจ่ายคืน500คุณไปไหม
อืม อืม ไป
เพราะได้สินค้าด้วย
ไม่ต้องคิดอะไรมากก็คือไปก่อนเลย
นี่เขาเรียกว่าแผนเรียกแขก
ครับแล้วมันต่อเนื่องมาฮะอย่างการปั่นการตลาดไปแล้วนะฮะคุณสิริพรครับถ้าเรื่องของการต่อเนื่องคือจะมีการปั่นราคาสินค้าหรือว่าปั้นแบรนด์ตรงนี้เป็นยังไงฮะ
ค่ะ เหมือนกับว่าราคาสินค้าสูงกว่าของจริง
ครับ
ถูกต้องไหม
ใช่ฮะ
จริงๆแล้วเป็นกันทุกค่าย
อืม
ดิฉันพูดตรงๆถามว่าใครจะเอาสินค้าต้นทุนมาขายไหมยกตัวอย่างโออิชิแหม เด็ดเหลือเกินนะแบรนด์นี้กับอิชิตัน
ครับ
คุณรู้ไหมว่าอิชิตันขวดหนึ่งต้นทุนเท่าไหร่
ก็น่าจะไม่ถึง5บาทมั้งฮะ
โอ้คุณให้ สูงมาก
สูงมากใช่ไหม
ดิฉันเคยได้ยินคุณทักษิณชินวัตรพูดที่ทำเนียบรัฐบาลต้นทุนอยู่ที่50 สตางค์
อืม
แต่คุณไ
นี่คือรวมแพ็กเกจจิ้งแล้วทุกอย่าง
ปซื้อขวดละ20 บาทก็ได้กำไรทันที
ครับ ใช่
19 บาท 50นั่นหมายความว่า
อืม
เขาซื้อโฆษณาประชาสัมพันธ์แบรนด์เขาต้องทำแพคเกจจิ้งอะไรอย่างที่คุณบอก
ใช่ครับ อืม
ยกระดับขึ้นมา
ใช่ฮะ
แบรนด์โอท็อปก็เหมือนกันเมื่อก่อนใส่ถุงพลาสติกธรรมดา ราคาถูกไหมซื้อไหมไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
พอใส่ขวด packaging สวยๆก็ซื้อมา
ดูสวยๆน่าซื้อน่าใช้นะฮะก็จะซื้อกัน
ข้างในกินไม่ได้ก็มี <laughs> นี่คือเป็นการสร้างมูลค่าสินค้าขายตรงก็เหมือนกัน
หรือว่าสร้างแบรนด์อืม
พอเขา จะสร้างแบรนด์ก็ต้องเอาแบรนด์สินค้าที่กำหนดราคาสมมติว่าต้นทุนอยู่ที่500ไปขาย 1,500 ได้ไหม
ครับ
ก็เหมือนกันเพราะก็เอาไปจ่ายปันผล
อืม
แต่ไม่ได้สร้างทางด้านโฆษณาบางค่ายใช้โฆษณาด้วยนะเพราะงั้นเหมือนแคลซีนที่คุณบอกอะในอดีตกิฟฟารินทางเภสัชบอกว่าต้นทุนแค่5
ครับ กิฟฟารีน
บาทแต่ไปขาย100 กว่าบาท 180 ดิฉันจำชื่อได้แล้ว
ใช่ กล่องละนะกล่องละ100 กว่าบาท
นั่นแหละคุณดูดิ
ครับ
คุณเคยคิดไหมว่ามีต้นทุนแค่5 บาท
ฮะแล้วก็รับประทานต่อเนื่องมาเป็นปีๆหลายปีก็หมดไปหลายเผลอๆเป็นหมื่นด้วยฮะ
แล้วหลายพันด้วยนะ <laughs> หมดเป็นหมื่นแต่ของต้นทุนไม่ถึง
ครับ ใช่
100 บาทพูดง่ายๆไม่ถึง500
ก็จะมารู้ภายหลังครับ
บาท
ครับ
แต่คุณต้องจ่ายเป็นหมื่นนั่นก็คือเป็นมูลค่าทางการตลาดมูลค่าในการสร้างแบรนด์จะไปว่าได้ไหมมีหลายเล่มก็สื่อด้วยกันในวงการขายตรงบางเล่มก็บอกว่า
อืม อืม
เนี่ยนะขายสินค้าเกินจริง overclaim ดิฉันถามหน่อยมีค่ายไหนบ้างที่ไม่ขายเกินจริง
อืม
ไม่มี
คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นแวดวงธุรกิจขายตรงนะฮะคือธุรกิจหรือว่าสินค้าทุกประเภท
อุปโภคบริโภคทุกประเภท
ทุกประเภท แน่นอนว่าจะต้องมีการชูสินค้าตัวเองอยู่แล้วนะฮะ
ใช่มันมีต้นทุนการผลิตคุณมันมีการค่าของแบรนด์ก็คือลงโฆษณาคุณสร้างแบรนด์คุณต้องจ่ายเงินไหม
ใช่ครับ อืม ใช่
เพราะฉะนั้นก็ทุกส่วนทุกอย่างอยู่ที่เปอร์เซ็นต์จะ up ขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ up จน over หรือเปล่า over ได้ไหมคุณ up over ได้แต่ไม่มีคนซื้อ
อืม
เอาสิคุณจะเลือกอะไรเพราะงั้นสุดท้ายคุณก็ต้องเล่นโปรโมชั่นเพราะงั้นการสร้างเขาเรียกว่าการตั้งราคาข้างขวดที่ดูสูงเนี่ย
ครับ ครับ
เพื่อสำหรับการเล่นโปรโมชั่นที่ สมมุติว่าราคา 2,000 ลดทันทีเหลือ 999 บาท
อืม
นั่นหมายความว่าเกือบจะแตะไปดันต้นทุนแล้วคุณ
ครับ
แต่ว่าต้องการปั้นก็เรียกปั่นสินค้าให้เกิด
อืม
ด้วยการปั้นแบรนด์แล้วก็จูงใจด้วยโฆษณาแล้วก็ราคา
อืม อืมคือพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือนำเงินที่ได้กำไรจากตัวสินค้าน่ะที่มีปริมาณ10เท่าหรือสัก100เท่าหรือสักเท่าไหร่เนี่ยนะ
อืม
นำไปเป็นการจ่ายใช้จ่ายในเรื่องของการโปรโมทหรือว่าการโฆษณานั่นเอง
อืม ใช่ ใช
ในส่วนนี้ก็เลยต้องมีการเผื่อในเรื่องราคาสินค้าไป
่ อ่า เอาอย่างนี้แล้วกันคุณไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เอาสมมุติว่าเตียงนอนเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าคุณไปซื้อโรงงานได้1,200คุณซื้อ ข้างถนนที่เขารับขายเนี่ยได้เท่าไหร่
ถูกอยู่แล้ว
ถ้าข้างถนนที่เป็นร้านใหญ่ๆ
มือสองด้วยหรือเปล่าครับ
มือหนึ่งเนี่ยค่ะสมมติว่าเราไปซื้อในโรงงานได้1,200เพราะเราต้องขนส่งเองแต่ถ้าคุณมาซื้อข้างถนนเมื่อไหร่จาก1,200มันจะขึ้น4,000
เอามือหนึ่งเนี่ยนะ ครับ อืม อืมแล้วไปทำไมเป็นอย่างนั้นนะฮะ
เพราะเขาเช่าพื้นที่
อ๋อ
แล้วเขาต้องกินกำไรส่วนต่าง
ครับ
ต่อชิ้น 40% 30-40
อืม
เพราะเช่าพื้นที่เพราะว่าต้องไปจ่ายลูกน้องพนักงานค่าขนส่ง
ค่าน้ำมันรถเดินทาง
อ่าใช่มันไม่ถูกอย่างที่คุณคิดไงเพราะว่าถ้าคุณไปรับเองจากโรงงานคุณเอารถอะไรไปรับคุณก็ต้อง
ไปส่งถึงที่ ครับ
จ้างรถไปไหม
ใช่ใช่ครับ
เตียงนอนคุณก็แยกชิ้นมาเท่าไหร่แต่คุณก็ต้องรถกระบะไม่ได้แน่นอนถ้าเตียงไซส์ใหญ่นะเพราะงั้น
อืม ครับก็ต้องเป็นรถบรรทุกรถคันใหญ่
ครั้งละเท่าไหร่
ก็
อย่างต่ำ 1,000 ถึง 2,000 คุณต้องคิดดู1,200กลายเป็น3,200
น่าจะเป็นพันอยู่แล้วครับ อืมคือคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาซื้อเฟอร์นิเจอร์เขาอาจจะมองไม่รู้นะฮะแต่อย่างผมจะมองว่าอย่างตามข้างทางหรือตามเต็นท์ง่ายๆอย่างนี้น่าจะมีราคาที่ถูกกว่าในห้างสรรพสินค้า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ่า
แต่ความจริงแล้ว ลึกๆเนี่ยพอกันเลย
พอกัน <laughs> ที่สำคัญ
ไม่ได้แตกต่างมาก
บางทีในห้างเนี่ยเราเจอของจริงก็คือเราสั่งชิ้นนี้ได้ชิ้นนั้นมาแต่ข้างทางนะคุณเราสั่งอันนี้โอ้ประกอบดีไซน์สวยหรูเลยพอมาถึงในห้องเอ๊ะ
ครับ อืม อืม
ทำไมบานประตูมันไม่เท่ากันทำไมเก้าอี้มันรู้สึกเบี้ยวเบี้ยว
อืม
<laughs> ไม่ได้ทรง
ครับ
เนี่ยค่ะเป็นที่มาว่าทำไมแบรนด์เนมถึงดีกว่า no name
คนถึงเชื่อมั่นในเรื่องของการตีแบรนด์หรือว่าการสร้างแบรนด์
สร้างแบรนด์มากกว่านั่นนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนดิฉันก็เคยโจมตีโอ้โหแพงมากเลยไม่อยากซื้อกิน
อืม
อ๋อพอมารู้ต้นทุนฮะ
เท่านั้นเองนะฮะ
อีที่ทำแค่50ตังค์เนี่ยนะ50ตังค์เนี่ยนะเรามาต้องซื้อ20 บาทโอ้โห
ครับ
เราก็นึกออกละ ราคาสินค้า300ทำไมเขาถึงขาย1,500 อ๋อ
ก็คือเป็นกลยุทธ์ของเขา
มันแล้วแต่การคูณไปว่ากี่เท่าอย่าง 50สตางค์ไป20
อืม
บาทกี่เท่าละคุณ
ก็มหาศาลนะครับคำนวณไม่ถูกเลยฮะ
เพราะฉะนั้นนะคะหลายขายตรงหลายๆค่ายที่ตีโจทย์ไม่ออกหรือว่าคุณจะเป็น money game หรือไม่
อืม
money game ใช้สินค้าเป็นตัวนำ
อืม
แผนการตลาดคุณต้องนำด้วยโปรโมชั่นนะคะมันจะถึงไม่เข้าข่ายในการปั่นเงินหรือว่าเล่น
ครับ
money game นั่นเองนะคะ
ครับ
นี่คือคำที่ต่างกันส่วนแชร์ลูกโซ่อาจจะต่างกันไปนิดนึง
ฮะ
แชร์ข้าวสารอะไรอย่างนี้เราก็รู้แล้ว
แชร์ตะเกียง อืม
แชร์ตะเกียงดิฉันยังไม่เคยได้ยินแต่แชร์ข้าวสารนี่ชัวร์ๆแชร์แม่นกแก้วอะไรในอดีตก็คือเล่นเงินสดกันก็มีเหมือนกัน
ครับ อืม อืม มันก็มีหลากหลายรูปแบบ
นะคะนี่คือ ค่ะก็อยากให้ศึกษากันโดยตรงนะคะว่าตัวไหนที่ผิดกฎหมายแล้วก็ถูกกฎหมายค่ะ
ก็ต้องมีการศึกษาจริงๆนะครับอย่างจริงจังว่าเราจะลงทุนแบบไหนเพราะไม่งั้นแล้วผลกลับมาครับคุณสิริพรถ้าไม่ได้มีการศึกษาอย่างจริงจังแน่นอนว่าก็มีความเสี่ยงที่จะขาดทุนได้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะนะคะ
ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ครับเสียดายเวลาหมดลงอีกแล้วครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไว้เจอกับเราได้ใหม่นะครับในครั้งหน้าครับวันนี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ